แบบชีวิต พอเกิดมาก็เป็นหนี้ อยู่อย่างนี้ ทำอย่างไรก็ไม่พ้น อยากจะมี เงินไม่พอต้องขอผ่อน หากเดือดร้อน ก็จะยอมสู้อดทน
สวัสดีครับ ทุกบ่ายวันเสาร์ทางช่อง7สีนะครับพบกับผมปราบยุทธพิชัยกับรายการดีๆรายการเดียวนะครับที่มาช่วยคนไทยปลดหนี้ แล้วตอนนี้ครับผมอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคเพชรบูรณ์นะครับวันนี้ผมมีหน้าที่สำคัญอยู่หนึ่งอย่างครับนั่นก็คือการต้องทำให้เด็กดีๆคนหนึ่งหมดหนี้ แล้ววันนี้เช่นเดียวกันครับผมมีเรื่องราวดีๆของเยาวชนคนหนึ่งนะครับที่ทุกวันนี้ถึงแม้จะมีปัญหาเรื่องครอบครัว แต่ว่าเธอก็ไม่ยอมทิ้งการเรียนนะครับและเรื่องราวของเด็กคนนี้จะน่าสนใจขนาดไหน เราไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ
เสาร์อาทิตย์หนูก็ไปทำงานโรงงานค่ะ โรงงานเป็นโรงงานกระป๋องอะค่ะ หนูก็ทำทุกอย่างเขาให้ยกอะไรหนูก็ยกค่ะ
เริ่มทำงานอย่างนี้ตั้งแต่อายุประมาณเท่าไหร่ครับลูก
ก็ตั้งแต่17แล้วค่ะ คือว่าชีวิตหนูมีแต่คำว่ายืมค่ะ ไม่เคยมีคำว่าขอเลยค่ะ
ยืมในที่นี้หมายถึงว่ายืมคนอื่น
คือว่า ยืมแม่ค่ะ ยืมคือไม่เคยขอเลยค่ะ
ทำไมเราใช้คำว่ายืมแม่ล่ะ
คือว่าหนูมีความรู้สึกว่าแม่ก็มีภาระเยอะอะค่ะ แล้วหนูก็ไม่อยากจะเพิ่มภาระให้แม่ หนูทำงานได้หนูก็ทำ
คุณพ่อคุณแม่นี่ อยู่ด้วยกันไหมครับ
อยู่ด้วยกันค่ะ แต่ว่าคืออันนี้คือเป็นสามีใหม่ของแม่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ หนูไม่เคยเจอหน้าพ่อจริงๆเลยค่ะ
คำว่ายืมเงินแม่ กับคำว่าขอเงินแม่ ขอไข่ออ่าง ตัวหนังสือมันเกือบเท่ากัน แต่ความรู้สึกมันเท่ากันไหมครับลูกกับลูกคนหนึ่งนะครับ
ไม่เลยค่ะ ว่าหนูคิดว่า หนูตั้งใจเรียนค่ะ แล้ว ทำไมเขาถึงไม่ค่อยสนใจหนู คือว่าพ่อกับแม่คือจะไม่ยุ่งเลยค่ะ คือว่าเกรดหนูได้3.82เนี่ยค่ะ เขาไม่เคยดีใจเลยค่ะ หนูเอาไปอวด เขาก็เฉยๆอะค่ะ คือ ไม่มีความที่ทำให้หนูสู้อะค่ะ ก็จะมีแต่ตากับยายค่ะ ที่แบบดีแล้ว ตากับยายก็จะสอนหนูเสมอ แต่พ่อกับแม่คือเอาเกรดไปให้ดู เขาก็จะทำหน้าเฉยๆอะค่ะ ไม่มีความรู้สึกดีใจอะไรเลยค่ะ คือหนูตั้งใจทำจะให้เขาแบบภูมิใจในตัวหนูอะค่ะ ตากับยายคือกำลังใจหนูเสมอ ชีวิตหนูจะไม่มีคำว่าถอยค่ะหนูจะสู้ตลอดค่ะ
นี่คือความรู้สึกของลูกคนหนึ่งนะ เวลาที่เราเห็นตากับยายลำบาก แล้วต้องไปทำงาน
ค่ะ
และหนึ่งในนั้นก็เพื่อเรา เรารู้สึกไงครับลูก
ใช่ค่ะ ยายหนูก็ปกติเป็นโรคผิวหนังเป็นผื่นนะคะคือว่ายายอยู่กับคายข้าวโพดอยู่กับยาฉีดฆ่าหญ้าค่ะ ก็จะนอนที่นอนบอนไม่ได้เลยค่ะได้แต่นอนแต่กับกระดานบ้านนะคะสงสารแกค่ะอยากให้แกได้นอนที่นอนนุ่มๆอะค่ะ
คือที่นอนนุ่มๆนี่หมายความว่าเป็นฟูกภาษาบ้านเรา
ค่ะ
แต่ทุกวันนี้คุณยายต้องนอนอะไรครับลูก
นอนกับพื้นไม้บ้านหนูเป็นไม้ใช่ไหมคะเขาก็นอนกับกระดานบ้านนะคะคือไม่มีอะไรปูเลยบางทีแกลุกมาก็เป็นเส้น ที่ว่าเป็นแผ่นกระดานนะคะ สงสารแกค่ะ หนูขอบคุณตากับยายที่เลี้ยงดูหนูมาโดยที่ มีความยากลำบากอะไรตากับยายไม่เคยบ่นให้หนูได้ยินหนูก็ขอให้ตากับยายอดทนค่ะ ถ้าหนูเรียนจบแล้วหนูจะไม่ให้ตากับยายมาตากแดดลำบากอย่างเงี้ยค่ะ
เราอยากจะบอกอะไรกับพ่อที่ ไม่เคยเลี้ยงดูเราเลยครับ
ค่ะ ถึงว่าพ่อของหนูไม่เคยจะดูแลหนูตั้งแต่เด็กนะคะแต่หนูก็อยากบอกรักเขาว่าหนูรักพ่อ ยังไงสักครั้งหนึ่งในชีวิตก็ขอให้หนูได้เจอพ่อสักครั้งหนึ่งอะค่ะ อยากจะไหว้อยากจะกราบเท้า ถึงว่าเขาจะไม่เคยดูแลหนูแต่หนูก็อยากดูแลเขามั่งค่ะได้ตอบแทนพระคุณเขามั่งค่ะ
กับแม่คนนี้ครับ
หนูก็อยากจะบอกเขาว่า ถึงแม่จะเป็นยังไงหนูก็รักแม่ หนูอยากให้แม่ภาคภูมิใจรู้สึกภาคภูมิใจกับลูกคนนี้หน่อยพูดอะไรสักนิดก็ยังดีค่ะ หนูไม่อยากเจอแต่ความเฉยชาค่ะคือไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีกำลังใจอะค่ะ
คุณผู้ชมครับคนเราทุกคนล้วนมีปัญหาด้วยกันทั้งนั้นแหละครับมันอยู่ที่ว่าเราจะท้อหรือว่าจะพยายามผ่านมันไปให้ได้อย่างเด็กคนนี้นะครับเธอไม่ยอมให้ปัญหามาเป็นอุปสรรคในการเรียนแล้วก็ไม่ยอมให้ปัญหาครับมาทำให้ชีวิตของเธอนั้นหมดหวัง เพราะอนาคตที่ดีหรือไม่ดีนั้นมันอยู่ที่เรามองอย่างไรมีความคิดอย่างไรและเลือกที่จะปฏิบัติตัวอย่างไร นี่คือความรู้สึกของเด็กคนนี้นะครับความรู้สึกที่มันปนเปื้อนออกมากับคราบน้ำตาและก็ความผิดหวังที่เด็กคนนี้ได้รับมาจากคนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นพ่อและแม่ของเธอนั่นเอง เด็กคนนี้ไม่ต้องการอะไรมากครับนอกจากกำลังใจที่จะทำให้เธอนั้นสู้และก็สู้ต่อไปเพียงลำพังเท่านั้นครับ
ไม่มีก็คงต้องมีสักวัน ความฝัน เป็นจริงต้องทนสู้ไป ไม่ นาน เราคงจะได้สมใจ มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้มา
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาแล้ว
สวัสดีครับคุณตี๋อ้วนสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
คุณใส่หมวกนี่คุณเบื่อมั้ยไหมครับ
โอ้ยนี่อันเพิ่งใส่ครั้งแรกนะ
คุณอยากจะเปลี่ยนตรงนี้ครับคุณอยากจะเปลี่ยนทรงผมไหม
ใช่ครับ ทำไมอะฮะ
อ้าวเขามีฝีมือนะ
เหรอเป็นช่างเลยฮะ
ช่างตัดผมด้วย
เหรอเอาล่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาปลดหนี้กับน้องน้ำปานะครับปรบเสียงไม่ใช่ปรบเสียงปรบมือให้กับคุณปราบเสียงดังๆหน่อยครับ
ขอบคุณมากครับ
แต่สมองมันไปก่อนคำพูดเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูน้องมะปรางนะครับวันนี้มีเกม2เกมให้เลือกมีเกมของคุณปราบนะฮะกับมีเกมของคุณตีอ้วนนะฮะเลือกเกมของคุณไหนฮะ
ของพี่ปราบค่ะ
ของพี่ปราบงั้นเราไปดูเลยนะครับ
กติกาปาปักเป้าของเราก็มีอยู่ว่าภายในเวลา1 นาทีครับผู้เข้าแข่งขันจะต้องปาลูกดอกให้เข้าเป้าเงินรางวัลให้ได้มากที่สุดถ้าทำได้รับเงินรางวัลตามจำนวนไปเลยครับ
เตรียมตัว1 2ไปแล้ว โอ้โหออกกุญแจกระจายกุญแจกระจาย เร็วครับ จะ10 วินาทีแล้ว เอาลูกดอกมาเร็ว เอา ฮึบโอ้โหไม่โดนเอ้ยไม่เข้าดีๆ10,000แล้วโอ้โห20,000โอ้โหเน้นๆถึงแม้จะได้แค่ไม่กี่ลูกแต่ได้ลูกละหมื่นเลยเอาเร็ว30 วิแล้วครับ เร็วเข้ามาปาง เล็งดีๆเล็งดีๆโอ้โหเยี่ยมเยี่ยมมากโอ้โห วันนี้หมดนะ โอ้โห เหลือ20 วิสุดท้าย โอ้โหมาปางปาแม่นมากครับ เอากุญแจหาย เหลือ10 วินาทีสุดท้ายครับ10 9 8 7 6 5หมดเวลาซะก่อน นะฮะหมดเวลาซะก่อนเอามาดูฮะมะปางทำได้เท่าไหร่นะไม่น้อยไม่น้อย10,000นะครับที่นี่ 2,500 นะฮะเป็น 17,500 27,500 30,000 35,000โอ้โห วันนี้นะครับน้องมะปางทำไปได้สูงสุด 35,000 บาทนะฮะคุณสมเด็จตุงคุณานะครับสมาชิกอบต.เสดียงนะครับจะเป็นตัวแทนมอบนะครับช่อง7สีรายการปลดหนี้ร่วมกับไฮยินแม็กนะครับขอมอบเงินตรงนี้ให้น้องไปใช้หนี้เพื่อการศึกษา 35,000 บาท ยินดีด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีเรื่องราวของลูกผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่เมื่อก่อนนี้ร่างกายเขาแข็งแรงสมบูรณ์และก็สามารถทำงานได้เหมือนกับคนปกตินี่แหละครับแต่เมื่อเขามาประสบอุบัติเหตุครับทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไปงานที่เคยทำได้ก็ไม่มีใครจ้างเมียที่เคยช่วยกันทำมาหากินก็ทิ้งเขาไปทุกวันนี้ครับเขาเหลือแต่เพียงร่างกายที่ไม่สมประกอบกับลูกน้อยอีก2คนที่เขาต้องดูแลครับ และเขาบอกกับเรานะครับว่าถึงแม้ว่าทุกวันนี้เขาจะมีมืออยู่เพียงข้างเดียวนะครับแต่มือข้างเดียวของเขาเนี่ยครับจะทำงานหาเงินมาเลี้ยงดูลูกให้ดีที่สุดอย่าให้เหมือนแม่ แม่ที่มีร่างกายที่สมบูรณ์แต่ใจผิดปกติที่สามารถทิ้งลูกได้ลงคอ และนี่แหละครับคือความรู้สึกของชายคนหนึ่งนะครับที่ถึงแม้ว่าร่างกายจะไม่สมประกอบแต่หัวใจยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่สมกับคำว่า พ่อครับ
บางครั้งลูกถามหาแม่ไปไหนผมก็บอกว่าคงจะไปได้ดีแล้วมั้งลูกไม่มีแม่ก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวอยู่กับพ่อก็ได้ พ่อก็ไม่ให้ลูกกินอดกินอยากหรอก เมื่อก่อนนี่ก็ไปเป็นรปภ.อยู่ที่กรุงเทพก็มารถล้มแขนก็เสียข้างนึงหลังจากนั้นก็กลับมาอยู่บ้านกลับมาบ้านได้2 3 หรือ 4 วันนี่นะประมาณเนี้ย ลูกก็มาออกที่บ้านตอนนั้นแฟนก็เอาแฟนมาด้วยไงอยู่มา 2-3 ปีเขาก็ไปแล้วก็ไม่ได้ส่งข่าวกลับมาเลยกลับมาอยู่ที่บ้านก็มานอนรักษาตัวอยู่ปีหนึ่งเต็มๆเลยครับ ก็ไม่หายปีไม่หายก็เลยลุกขึ้นมาลองทำลองขับรถบ้างหักข้าวโพดบ้างขุดมันอะไรเงี้ยก็ พอทำได้นี่ก็เลยทำ มาเรื่อยตอนที่มาหัดทำครั้งแรก โหลำบากใจมากเลยพี่ปกติเคย2 แขนแล้วมาเหลือแขนเดียวก็ต้องสู้ครับพี่หลังจากนั้น ก็ขุดมันช่วยพ่อ พอปีถัดมา ผมก็มาขอที่พ่อทำ ข้าวโพดทำส่วนตัวเองนะครับทำคนเดียวหมดเลยครับตั้งแต่หยอดแล้วก็มาใส่ปุ๋ยก็คือทำคนเดียวมาตลอดครับคิดถึงลูกครับเพราะลูกก็ ไม่มีใครแล้วถ้าผมไม่ทำ มันก็จะเป็นภาระให้กับทั้งพ่อกับแม่อีกพ่อผมก็ แก่แล้วลูกผมก็ต้องกัดฟันสู้เพื่อลูกก็เลย ตั้งแต่วันนั้น ก็ทำมาเรื่อยจนถึงทุกวันนี้ครับผม ไม่เคยท้อเลยครับทุกวันนี้นะไม่เคยท้อ คือกลับบ้านมาก็เจอลูก บางวันลูกก็ไปด้วยอยู่ด้วยกันทั้งวันนะครับก็มองเห็นลูกแล้วก็ เราต้อง ก็ต้องทำเพื่อลูกครับ ทุกวันนี้ผมพยายามเลี้ยงแล้วก็สอนให้ลูกผมเป็นคนดีแล้วก็ ในอนาคตในภายภาคหน้าผมก็ต้องการให้เขาเป็นคนดี และอยากให้เขา ทำงานมีการมีงาน ที่ไม่ต้องมาลำบากเหมือนผมทุกวันนี้ครับคิดเหมือนกันนะครับคงจะเป็นโชคชะตาคงจะลิขิตให้ผมมาเป็นแบบนี้ครับ แต่ผมก็ไม่ท้อ ผมก็จะ สู้ต่อไปนะครับจน ไม่มีลมหายใจแล้วครับ
หยาดเหงื่อทุกหยด ทำเพื่ออนาคตลูกด้วยความรักและพันผูกให้ลูกดุจดังดวงใจ พ่อยอมทุกอย่างแม้ร่างก็ยอมพลีได้ ให้ลูกอยู่สุขสบายทุกทนเท่าไรก็ไม่หวั่นกลัว
เอาละครับในการปลดหนี้ในครึ่งแรกนะครับเราจะใช้ความสามารถในการขับรถไถนาของพี่บุญรวยไม่ใช่ในการปลดหนี้ในครึ่งแรกกับเรา มีมือที่ใช้งานได้อยู่เพียงข้างเดียวแต่รถไถมีที่ให้จับอยู่สองข้างแล้วจะขับได้ยังไงต้องลุ้นแล้วใจช่วยครับในการปลดหนี้ในครึ่งแรกกับด่านที่มีชื่อว่าจอดไม่ต้องแจว
เป็นไงน้องฝ้าย นั่งรถไถต่างจังหวัดเป็นไง
โอ้โห เป็นอะไรที่
เห็นไหม ความสนุกแบบเนี้ย
มันสนุกมากเลย
หาได้ที่นี่ที่เดียว
โอ้ย
พี่บอกแล้ว
อันนี้
ไม่ต้องกลัว
เรียกว่าสนุกแล้วเหรอคะ
สนุกมากดูสิโอ้ยมันจะกระตุกไปไหนเนี่ย
โอ้ โอ้ยโอ้ย
แต่ไม่ต้องห่วง การขับรถที่เนี่ยมันต้องรู้จักคนขับด้วยคนขับที่พี่เอามาให้น้องฝ้ายเนี่ยนะแล้วมาให้เรานั่งแบบว่าคุยจูจีกันสองคนเนี่ยอันนี้ก็เป็นคนขับมือหนึ่งของจังหวัดนี้
อ่า ค่ะ จริงเหรอคะมือหนึ่งเลยเหรอคะ
นี่ลงมาเดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จัก คือก่อนอื่นเนี่ยพี่ต้องคำนึงความปลอดภัยของดารารับเชิญที่มาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย นั่งรถไถเนี่ยบางทีเป็นออกตัวมันจะกระตุกเห็นไหมคนนี้ขับกระตุกน้อยมาก
น้อยแล้วเหรอคะเมื่อกี้แบบตึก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 
น้อยมากน้อยมากถ้าเป็นคนอื่นกระตุกนี่นะ
โอ้ไม่ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยแฟอาจจะกระเด็นตกไปแล้วก็ได้
ถูกเพราะฉะนั้นเราเลือกมาคนนี้เขาเป็นคนขับรถมือหนึ่งชื่อเขาชื่อว่าพี่บุญรวย พี่บุญรวย นี่พี่บุญรวย สวัสดีครับพี่บุญรวย
สวัสดีค่ะ
นี่เห็นไหมเขาเป็นคนขับรถ แบบว่ารถใหม่ตลอดขับรถมือเดียวใช่ไหมพี่บุญรวย
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำไมเขารถแถวนี้เขาบอกว่าเราขับรถมือเดียวครับ
มือเดียวครับ เพราะอีกมือมันเสียครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจแล้วใช่ไหม
เข้าใจแล้วค่ะ
โอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยวันนี้พี่บุญรวยจะมาปลดหนี้กับเราใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้างั้นเราไปดูกติกากันเลยนะครับว่าวันนี้เกมการแข่งขันจะทำอย่างไรกับผู้ชายมือเดียว
กติกาจอดไม่ต้องแจวของเราก็มีอยู่ว่าผู้เข้าแข่งขันครับจะต้องขับรถไถนาเข้าโรงจอดจำนวนทั้งหมด3คันด้วยกันภายในเวลา1นาทีถ้าทำได้ปลดหนี้ไปนะครับ 46,100 บาท
ไปดูกติกามาแล้วนะครับและวันนี้เนื่องจากที่นี่นะฮะคนดูเยอะมากเราจึงต้องขออนุญาตล่นคนดูไปหน่อยนะฮะเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านนะฮะแล้ววันนี้พี่บุญรวยของเราก็มีแขนเพียงข้างเดียวที่ใช้ได้เราก็เลยสตาร์ทเครื่องรถไว้ให้ก่อนด้วยนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ
ครับ
เต็มที่นะครับ
ครับ
จะได้กลับมารวยสักที พร้อมนะ ฝ้ายพร้อมนะ
พร้อมค่ะ
1 2เอาเร็ว ขับรถมือเดียวครับวันนี้โอ้โห ไปแล้ว ระวังนะครับเบรกให้อยู่ด้วยเบรกให้อยู่ด้วย เบรกให้อยู่ด้วยเอาไปแล้ว20 วินาทีนะครับ20 วินาที คันที่สอง30 วินาทีแล้ว เร็วบุญรวยแล้วหน่อย เบรกด้วย คันสุดท้าย เหลือ20 วินาทีครับโอ้โหแขนเดียวแขนเดียว มีแขนที่ใช้ได้เพียงข้างเดียวครับ เอาดีๆบุญรวยแล้วเหลือ10 วิสุดท้าย แล้ว โอ้โหอ้าวพี่ทีมงานหลบไปก่อนครับหลบไปก่อนหลบไปก่อน นะฮะพี่บุญรวยเชิญทางนี้ครับ เชิญนี้ครับพี่ทีมงานหลบไปก่อนนะฮะอ้าวเชิญตรงนี้เลยเชิญตรงนี้ด้านหน้าตรงนี้เลยครับ3 คันรถไถตรวจสอบเรียบร้อยไม่มีผิดพลาด ก็มาจอดถึงที่หมายที่เรากำหนดไว้เรียบร้อยน้องฝ้ายก็เอาฟางลงเรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
หนักไหมจ๊ะ
ไม่หนักเลยค่ะจิบจิบ
หนักจิบจิบนะอ้าวมาดูเวลาครับถ้าไม่เกิน1 นาทีนะครับครึ่งแรกนี้ปลดหนี้ได้เลย1 นาทีพี่บุญรวยทำเวลาไป57 วินาทีครับ
เยี่ยมมาก
57 วินาทีนะฮะเป็นนั้นว่าเกมนี้พี่บุญรวยปลดหนี้ได้นะครับยินดีด้วยครับวันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากปลัดอาวุโสตำบลวังทองคุณพยุงคุ้มสุพรรณนะฮะจะมาเป็นตัวแทนมอบเงินนะฮะ 46,100 บาทนะครับ
เอาละครับในการปลดหนี้ในครึ่งหลังนี้ครับ เราจะใช้ความสามารถในการขนถ่านของพี่บุญรวยไม่ใช่ในการปลดหนี้ในครึ่งหลังกับเราถ่านที่จะขนและคนอย่างพี่บุญรวยจะทำได้หรือไม่ลุ้นเราใจช่วยครับในการปลดหนี้ในครึ่งหลังกับด่านที่มีชื่อว่าถ่านทวงหนี้
มาถึงปลดหนี้ครึ่งหลังนะฮะเราได้ดูประวัติของพี่บุญรวยไปแล้วนะฮะในช่วงต้นของรายการนะฮะผู้ชายคนนี้สู้ชีวิตอย่างมากพี่บุญรวยครับ พี่เป็นพ่อ แม่ของลูกทิ้งไปแล้วพี่เคยคิดจะทิ้งเด็กสองคนนี้ไหม
ไม่เคยคิดที่จะทิ้งลูกเลยครับ
เพราะว่า
เพราะว่าผมเป็นพ่อที่สร้างเขาขึ้นมา ถึงแม้ว่าแม่เขา จะไม่อยู่ผมก็จะเป็นทั้งพ่อทั้งแม่นะครับ
อยากเจอแม่ป่ะ
อยาก
อยากถ้าเจอแม่จะบอกแม่ว่าอะไร คือไม่รู้จะบอกแม่ว่าอะไรแล้วล่ะเพราะว่าเขาเองก็ไม่เคยเจอแม่ตอนเกิดมาเขาเห็นหน้าแม่ไหมครับ
เห็นครับแต่ คงจะจำความยังไม่ได้มั้งครับ
จำความยังไม่ได้นะครับแต่ตอนนี้ผมว่าเชื่อว่าน้องแฟรงค์น้องฟอร์ดเนี่ยเริ่มรู้เรื่องแล้วแล้วก็เริ่มรู้ว่าตัวเองเนี่ย ขาดความอบอุ่นไปแต่พี่ตีอ้วนจะบอกนะครับ ไม่ต้องร้องไห้เพราะว่าหนูอ่ะ มีพ่อที่รักหนูมาก รู้ไหม
รู้
แล้วพ่อคนนี้แหละเป็นได้ทั้งพ่อทั้งแม่พ่อไม่ทิ้งลูกหรอกเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เป็นเด็กดีของพ่อนะครับ
ครับ
เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดู กติกาเกมนี้เนาะ
ได้ค่ะ
ว่าพี่บุญรวยจะหมดหนี้ได้อย่างไรครับ
กติกาถ่านทวงหนี้ของเราก็มีอยู่ว่าผู้เข้าแข่งขันครับจะต้องขนถ่านจำนวนทั้งหมด3เข่งด้วยกันภายในเวลา1นาทีถ้าทำได้ปลดหนี้ไปนะครับ 46,100 บาท
เอาละครับมีเวลา1นาทีนะฮะน้องฝ้ายก็เตรียมพร้อมแล้วขอให้โชคดี1 2เวลาดีครับ5วินาที น้องฝ้ายเทถ่านมาแล้ว10วินาทีนะครับเอาไป มือเดียวนะครับแบกถ่านมือเดียวเอาขึ้นรถเลย20วินาทีแล้วครับ20วินาที มือเดียวนะครับเอาเท้าเกี่ยวเข่งขึ้นมาบนไหล่แล้วแบกมานะครับคุณผู้ชมนี่คือความสามารถของเขาเอาแล้วไปเลย38วินาทีแล้วบุญรวย เหลือ20วิสุดท้าย เหลือ15วินาทีสุดท้ายครับ เหลือ10วิสุดท้าย ผมว่าคนมือดีๆเนี่ยจะแบกถ่านขึ้นบนไหล่นี่มันยังลำบากนะเอาแล้วผมขอตรวจสอบก่อนนะฮะ ทั้ง3เข่งมีจำนวนถ่านที่เราต้องการนะฮะไหลลงสู่แผ่นสังกะสีลงเข่งเรียบร้อยถือว่าถูกกติกา นะฮะ เหลือเวลาอย่างเดียวครับอ่ะมาดูนะครับ1 นาที พี่บุญรวย จะหมดหนี้หรือเปล่า หมดไหม
หมด
หมดเปล่า
หมด
1 นาทีทำเวลาไป57 วินาทีครับ
เย้
วันนี้ครับสารวัตรกำนันตำบลบ้านกลางนะฮะคุณณรงค์สารตินนเศรษฐ์นะฮะจะเป็นตัวแทนมอบเงินทั้งหมดวันนี้พี่บุญรวยทำได้เกือบแสนนะ เยอะมากๆเลยรับไป 92,200 บาท เอาละครับวันนี้หัวใจของคนเป็นพ่อนะฮะก็คงจะได้รับรู้เรื่องราวบางส่วนจากรายการปลดหนี้นะครับชีวิตครอบครัวจะมีสุขนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ทิ้งลูกไปไหนแล้วก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับครอบครัวคือสถาบันอันยิ่งใหญ่นะครับรักษามันไว้ให้ดีให้อยู่คู่ประชาชนชาวไทยกับสังคมไทยอย่าเลิกกันเลยครับเลิกกันแล้วเด็กจะมีปัญหารักษาสถาบันครอบครัวไว้ให้ดีโชคดีไม่มีหนี้สวัสดีครับ